สิบอันดับเหรียญยอดนิยมหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปัง หนึ่ง เหรียญพระอัฏฐารสจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอง เหรียญชนะศึกจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สาม เหรียญที่ว่าการอำเภอแม่ริมจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สี่ เหรียญอนามัยพร้าวจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ห้า เหรียญข้างพญานาคจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หก เหรียญเราสู้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เจ็ด เหรียญมหาอำนาจจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แปด เหรียญทอสามจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เก้า เหรียญหน้าวัวจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม สิบ เหรียญทอหนึ่งจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ